ท่องตำนานไปกับอริชัย
ที่เราปัญญาไม่เกิดเนี่ยนะ มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยจะมาเกิดเป็นคนเนี่ย จะมาจากสวรรค์ก็ไม่รู้ จะมาจากนรกก็ไม่รู้ แล้วทีนี้จะไปสวรรค์หรือจะไปนรกก็ไม่รู้อีก คือธรรมะที่จะเกิดเนี่ย ไม่เกิดอยู่กับคนพูดมากๆหรอกชอบคนหุบปากนานๆแล้วก็ถึงจะ ชอบเกิด พูดน้ำลายไฟดับไปไม่เคยเกิดแล้ว สมาธิไม่เคยเกิดแล้วลมมันออกไปซะหมด ลมมันไม่ขังอยู่ในท้อง สมาธิก็ไม่เกิด พูดมาก ลมหยาบ แล้วกิเลสก็ไม่กลัวคนพูดมาก กิเลสนี่มันกลัวคนนิ่งคนเฉยนะฮะ นะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ปะเรอก็บอกว่าเอา เงินยัดใส่ปากแต่ปะเรอก็ลวงเอาหมด ไม่ได้ไปเลย ศีลธรรม เท่านั้นเองที่จะไปได้โยม อุตส่าห์ มีศีลธรรมอุโบสถเนี่ย3 โกฏิปีก็อีก6 ล้านปีมนุษย์รักษาอุโบสถ รักษาศีลอุโบสถ แล้วก็พวกเราแก่จะหลังงอมลำเงิมแล้วก็ยังไม่ค่อยเอากันอีก ก็ความตายจะมารอเข้ามาแล้วนี่ เราก็มารักษาอุโบสถสิ รักษาศีลมันลำบากลำบนอะไรที่ไหนล่ะ นอนก็ได้ นั่งก็ได้ ไม่ต้องอุทธรร้อนใจ เขาเกี่ยวข้าวดำนาเขายังทำก็ได้เป็นวันๆ
ปุถุชนคนธรรมดาทุกคน มักจะมองเห็นความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัว เป็นของที่ทุกคนไม่ต้องการให้ถึงวันนั้น แต่ถึงอย่างไรก็หนีไม่พ้น ต้องตายจนได้ นี่แหละ ที่เขาเรียกกันว่า กฎตายตัว หลวงปู่สังวาลเขมโกหรือหลวงพ่อใหญ่แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรมอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ฝ่ายพระธุดงค์กรรมฐานองค์หนึ่ง ท่านมักจะสั่งสอนด้วยธรรมะว่า แม้ทุกคนกลัวทุกข์ ก็ขอให้พวกเราพยายามสร้างศีลสมาธิปัญญาภาวนาให้เกิด ให้มีขึ้นในใจของตน ให้กระดูกของเรา มันมากองบนพื้นดินเป็นครั้งสุดท้าย พอเสียที สำหรับการเกิดและการตาย หลวงปู่สังวาลเขมโก ท่านมีนามเดิมว่าสังวาลจันเรือง เกิดเมื่อวันจันทร์ปีมะโรง พุทธศักราช 2471 ณ ตำบลหนองผักนาค อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี โยมบิดาชื่อนายห่วง โยมมารดาชื่อนางวาด นามสกุลจันเรือง ชีวิตฆราวาสของหลวงปู่สังวาลย์เขมโกนั้น ได้ผจญมาหมดแล้ว ทั้งความสุข ความทุกข์ยาก ท่านเป็นชาวนาที่ขยันหมั่นเพียร ทำงานเลี้ยงครอบครัว เพื่อยกฐานะของครอบครัวให้ดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่สามารถจะนำเอาวิชาทางโลกมารักษาได้ นั่นก็คือ ความเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ จนต่อมาในภายหลัง ท่านได้มาเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งในเรื่องนี้ท่านมีความสนใจเป็นพิเศษมาก่อนแล้ว ท่านจึงได้ปฏิบัติดู จนบังเกิดผลอันยิ่งใหญ่ตามมา คือความรอบรู้ สว่างไสวในธรรมะนั้นๆ ได้ภาวนาสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน โดยที่ท่านได้ลงมือปฏิบัติมาก่อนแล้ว ในสมัยที่ท่านเป็นฆราวาสนานถึง2 ปีเต็มๆ แล้วในที่สุด ท่านก็ได้ตัดสินใจบอกลาญาติมิตร และครอบครัว ขออนุญาต อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ครองเพศสมณะ ในพระบวรพุทธศาสนาไปตลอดชีวิต เมื่ออายุของท่านได้ 35 ปี ตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2494 ณ พัทธสีมาวัดนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีท่านพระครูแขกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุทองย้อยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการไสวเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า เขมโกภิกขุ ซึ่งแปลว่า พระภิกษุที่มองเห็นภัยในวัฏสงสาร ครั้นเมื่อได้บวชแล้ว ท่านได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจทั้งหมดของท่าน ลงสู่ภาคปฏิบัติธรรม คือศีล สมาธิ ปัญญา เดินตามครองธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ ด้วยเหตุที่ว่า หลวงปู่สังวาลเมื่อครั้นวัยเด็ก ท่านไม่ได้เรียนหนังสือ จึงทำให้ท่านอ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่ได้ และส่งผลให้ท่านไม่สามารถศึกษาพระปริยัติธรรมได้ หลวงปู่จึงได้แต่เพียงศึกษารู้พระธรรมวินัย ข้อบทบัญญัติสงฆ์เท่านั้น นี่เอง ที่ทำให้หลวงปู่มุ่งมั่นในการปฏิบัติภาวนาธรรมอย่างเต็มที่ โดยอาศัยป่าช้าวัดบ้านบึงอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ทั้งนี้ท่านได้รับการแนะนำอุบายธรรมจากท่านพระอาจารย์มหาทองโสภโน เป็นพระวิปัสสนาจารย์ คอยเป็นผู้ชี้แนวทางให้ จะเห็นได้ว่า หลวงปู่สังวาล ท่านถือเคร่งในธุดงค์วัดเช่น มีการฉันเพียงหนเดียว ฉันในบาตร บิณฑบาตเป็นวัด ตลอดเวลาในการปฏิบัติอยู่ที่ป่าช้าบ้านบึง5 ปีนั้น ทำให้หลวงปู่สังวาลเขมโก ได้มองเห็นสภาพความเป็นจริงของโลก จากการเพ่งเพียร มองดูศพคนตายคนแล้วคนเล่า ท่านเพ่งพิจารณาเป็นธรรมมาโดยตลอด เมื่อหันกลับมามองดูตนเอง ก็เห็นเป็นสภาพเดียวกัน คือความเกิด ความแก่ ความเจ็บและความตาย ส่งผลให้ท่าน ยิ่งเพิ่มความเพียรมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้เอง หลวงปู่สังวาลเขมโก จึงได้เกิดอำนาจในทางจิตใจ ปัญญาสว่างไสว ในอดีตที่ผ่านมาหลวงปู่ไม่เคยอ่านหนังสือเรียน หรือว่าเรียนหนังสือเลย แต่เมื่อปฏิบัติธรรมแล้ว ท่านสามารถอ่านออกเขียนได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านยังไม่ยอมอยู่นิ่ง ท่านเที่ยวออกตามหาครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีความชำนาญในด้านสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานไม่ยอมขาด ซึ่งนับว่า หลวงปู่ท่านเหมาะสมที่จะเป็นธรรมทายาท ผู้สืบสานต่อพระพุทธศาสนา รับต่อมรดกอมตะธรรมอันล้ำค่านี้ต่อไป คำเทศนาเป็นธรรมของหลวงปู่สังวาลง่ายๆอาทิเช่น เมล็ดผัก เมล็ดต้นไม้จะกลายพันธุ์ไม่ได้ แต่จิตของคนนั้น มันมีความถี่เหมือนกระแสไฟฟ้า ที่เกิดขึ้นภายในตัวของมันถี่มาก เหมือนกับตะเกียง ที่เรามองเห็นว่ามันเป็นแสงสว่างเพียงดวงเดียว แต่ว่าจริงๆแล้ว มันเป็นคลื่น ติดติดกันมาถี่มากๆเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่จิตของคนเรา ก็มองไม่เห็น เหมือนกับที่เห็นแสงตะเกียงแค่เพียงเปลวไฟเท่านั้น นับได้ว่า หลวงปู่สังวาลย์เขมโก คือพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่ง ที่มีวัดปฏิบัติที่งดงามตลอดเวลาที่อยู่ในเพศบรรพชิต หลวงปู่สังวาลย์เขมโก ท่านได้ดำเนินรอยตามพระบรมศาสดาเจ้าได้อย่างไม่มีสิ่งด่างพร้อย จึงขอยกให้เป็นพระดีศรีสุพรรณ ที่ก้มลงกราบท่านได้อย่างสนิทใจอีกรูปหนึ่ง ปัจจุบันนี้ สรีระของหลวงปู่สังวาลย์เขมโก ได้ประดิษฐานอยู่ในโลงแก้วณศาลาเรือสุพรรณพระกรรมฐานวัดทุ่งสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งในวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ตรงกับวันอาทิตย์ ทางวัดทุ่งสามัคคีธรรม ขอเชิญญาติโยมผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมทอดกฐินประจำปี 2565 ท่านใด ประสงค์จะร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสามารถโอนเงินเข้าบัญชีเจ้าอาวาสวัดทุ่งสามัคคีธรรมได้โดยตรงที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 972 203 5848 ชื่อบัญชี พระอธิการธาดาสมาจิตโต โดยท่านใดที่ร่วมบุญตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป จะได้รับสมเด็จม้วน ที่เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณและมวลสารทุกชนิดที่บรรจุนั้นทันสมเด็จโต ส่วนท่านที่ร่วมบุญตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป ท่านจะได้รับพระสมเด็จจากท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งสามัคคีธรรมไว้บูชา อย่าลืม ร่วมบุญใหญ่ เพียงปีละครั้งเท่านั้น สะสมกันปีละเล็กปีละน้อยเอาไว้เพื่อเป็นต้นทุนในชาติหน้า ท่านที่ร่วมบุญในครั้งนี้ ขอให้ตบะเดชปัจจัยของท่าน จงช่วยให้ท่านมีสุขภาพพรรณนามัยที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สมหวังสมปรารถนาในทุกๆเรื่อง ขอให้มีความสุข หมดทุกข์หมดโศก มีแต่โชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย